สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถเกี่ยวข้าว ในตำนาน ไอ้หนุ่มไฟไฟพี่น้อง อ่ะ เกี่ยวข้าวนาปรัง ที่เก่าสุดๆซื้อมาแปดแสนห้าสิบปีแล้วพี่น้อง เกษตรพัฒนา เก๋าสุดๆพี่น้อง เซ็ตช่วงล่างมาใหม่ ใส่ตัวเดินไฮดาร์กครับ ว่าไฮแดก ใช้เครื่องอีซูซูครับ หก เอช อี หนึ่ง ที่วางร็อกกี้แล้วก็เดก้านะครับแล้วก็ใส่เทอร์โบ รีดมาได้สองร้อยสิบตัวเกษตรพัฒนา ไม่ ร้อนกว่าไฟเขาเขียนไว้ว่าซาน อ่ะ เดี๋ยวนาปรังให้น้องได้ชมกัน เก่าสุดๆครับอายุเยอะ แต่ว่าโซ่นั้นใหม่ ตัวเดินใหม่ ใบแท็กใหม่ เกี่ยวไร่ประมาณห้าร้อยครับ ซื้อมาแปดแสนห้ามือสอง พุ่งสองกันครึ่ง ตัวเดินไฮแดดปั๊มน่าจะยี่สิบสองครับ หรืออาจจะใช้ <laughs> อ่า ใช้อิตันนะพี่น้อง โอ้ใช้ปั๊มอิตันนะ ตันคู่ โอ้เขียวเลยพี่น้องเลยฟาง ฟางเขียวปึ๊ดเลย โอ้ จะ จะทันไหมพี่น้อง เพราะว่า ค่อนข้างจะเดินเร็วเหมือนกัน คันนามันรกครับตามไม่ทัน ถึงจะอายุเยอะแต่ว่า ยังเก๋าอยู่ครับ แล้วก็ยังแรงอยู่ โอ้ถ้าใครเลี้ยงวัวมาเอาฟางเลย ฟางสวยมาก อีกคันหนึ่งสงสัย โซ่ตกครับอยู่ฝั่งโน้น ซื้อมาห้าแสนมาลองกันเลย ระบบยังไม่สมบูรณ์ ตามเขาไม่ทัน นา นาวิ่งไม่ได้ครับ ดินมันเละ เอ๊ะ ไปเรื่อยๆครับ หก เอช อี หนึ่ง โอ้ เกษตรพัฒนาไม่รู้ว่าปีไหน สายพานหกเส้น อิตัน แล้วก็ยกอีซูซุมาใส่ ที่จริงเครื่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบวกเทอร์โบก็เป็น อยู่ประมาณสองหนึ่งศูนย์ครับ เออ หรืออาจจะสอง บวกสามสิบเป็น สองร้อยยี่สิบห้านู่นนะครับ อ่ะผมอยู่อีกข้างหนึ่งเพราะว่า วิ่งตามไม่ไหว คันนามันน้อยมันมีมันมีน้ำด้วย เอาให้พี่น้องได้ชมพี่น้องดูภูเขานะครับ บรรยากาศหรือว่าทิวทัศน์สวยมาก The Mountain ดูภูเขา สวยขจีครับเปลี่ยนไปด้วยต้นไม้แล้วก็ หรือว่า จับมุมจับวิวให้พี่น้องได้ดูว่าสวยมาก บวกกับข้าวนาปรัง เอาไปขายตันละแปดพันครับประมาณแปดพันห้า ดูแล้วเป็นข้าวมะลิ ข้าวมะลิพันเบา คนเกี่ยวก็ไร่ละห้าร้อย ฝั่งนู้นมีคูโบต้าครับ คูโบต้าเล็กๆอยู่นู่นครับ โอ้ดูบรรยากาศด้วยพี่น้องให้ดูวิวเอา แต่ว่าเขาเขาเอาอยู่หมัดนะครับ สามารถเอาอยู่หมัดได้ ข้าวหนานะครับ หนาปึ๊กเลย ปากกว้างสองเมตรเจ็ด อุ้มประมาณสองตันครึ่ง ดูว่าน้ำยังไหวครับยังไหว เออ เออหนา ฟางเยอะครับ ไฟแท็กแปดสิบเซนเลย โอ้เราเลิกสิบเอ็ดตัวพี่น้อง เอา ติดฟางหน่อย สกรูถอยหลัง โอ้ ติดไอ้พี่น้องติดเดี๋ยวหมุนก่อน อ่ะ นี่ครับโยกช่วย ฟางมันเยอะ ถังน้ำมันก็ใหญ่ นะคนขับ มีครีมล็อกประจำ ประจำตัวเลย โอ้ฟางตันเลยปะเนี่ย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร อุปสรรคมีไว้แก้ โอ้แท็กใหม่ๆเลย เบรกไม่ใช้ตัวเดินเกาหลีครับไฮแดก งานที่มัน แรงใช้ได้เหมือนกัน พอซื้อไม่ขายพี่น้อง บอกว่าใช้ดี เกษตรพัฒนาร้อนกว่าไฟ ถังไฮดรอลิกอยู่ข้างบน ถังน้ำมันอยู่ข้างล่าง เกษตรหรือว่าเกษตรพัฒนาจะใช้ปั๊มไม่ใช้ไดกินนะครับ ใช้อีตัน อีตันคู่ขับคู่เลย ไม่ได้เอารองเท้าบูทมาถ้าเอามานี่ จัดเต็มเลยครับ เดี๋ยวสักพักพี่น้องจะได้ชมวิว วิวที่สวยงามครับ หรือว่า ถ้า อยู่ต่างประเทศก็ดูเอาครับ ดูบรรยากาศออกซิเจนเต็มๆมาตรงนี้ นี่ครับ ที่ใดที่หนึ่งของประเทศไทยพี่น้อง อ้าว อย่าเล่นกลับทางนู้น รถอายุเยอะก็อาจจะช้าหน่อยครับแต่ก็ ยังทำงานได้วันละ สิบไร่สิบไร่สบายๆครับ เกี่ยวนาปรังกับเกี่ยวนาปี สนใจดูได้ครับยูทูบช่องชาติเจริญทรัพย์จบด้วยเกษตรพัฒนา กูยังไหว ปั๊มตันคู่ ตัวเดินไฮเดน ปากกว้างสองเมตรเจ็ดคุ้มสองตันครึ่งครับใช้เครื่องอีซูซุ ซูเทอร์โบ Direct Injection เอช วี หนึ่ง มาเลยประมาณสองห้า ร้อย ยี่สิบห้าโล อากาศเย็นแล้วพี่น้องเดี๋ยวฝนจะตกผมต้องขอตัวก่อน เดี๋ยวให้ข้าวสุกเยอะๆจะมา ถ่ายให้พี่น้องได้ชมกันอีกนะครับ เจอรถเกี่ยวสวยๆซิ่งๆวิ่งยังกับพายุเดี๋ยวจัดให้ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ